อ้าว ปลา เออปลา ไปเอาเบ็ดดึงต่อไป เร็ว ดึงเลยปลาดึงเลยดึงปลามา เอาปลาขึ้นมาเร็ว อ๋อ ไปเอาปลาขึ้นแล้วไปเอาปลาขึ้นมาเร็ว ไปเร็ว เร็ว เออ เออ มันไม่ได้ตกปลาอย่างนั้นลูก เอ้ยเอ้ย ปลาดึงนี่ลูกตกน้ำนะลูกเนี่ย ฮะ
มานี่ปามานี่มานี่
เอ้ย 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 ปลาดึงอะลูกอะ เอ้ยดูปลาใหญ่ปลาใหญ่ เอ้ย มันลอกมันลอกมันลอก ตึง เดี๋ยวให้มันกระตุกดึงเลยดึงเลยกระตุกก่อนกระตุกก่อน จับเอ็นกระตุกเออ ปิดแล้วก็หมุน อยู่ไหม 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 เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ฮะ ฮะ เอาไปอยู่บ่น่ะ เอาเมื่อกี้ได้ยินป่ะแม่นบ่
ไปฟังหรือเปล่า
เหรอ ดึงอันนี้เหรอ